นี่เรื่องจริงนะครับ เพราะทหารพวกนี้มันเข้ามาไม่ได้แล้ว อาวุธเริ่มใกล้ๆจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพออาวุธเริ่มหมดทีนี้เหลือตัวต่อตัวมึงเริ่มแก้ผ้าหนีกันได้แล้วทหาร นี่เรื่องจริงครับพี่น้องที่เคารพ และพวกสุเทพเทือกสุบรรณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผบ.เหล่าทัพ คุณต้องการไม่ว่าทหารหรือคนไทยเนี่ยมันก็เป็นคนไทยด้วยกัน บอกให้กลับไปให้พ้นๆเถอะครับอย่ามาอยู่กับสู้หน้ากับประชาชนอย่างนี้เลย นี่พอคุณอาวุธปืนหมดเราทางโน้น บอนไก่พี่น้องประชาชนล้อม แล้วไม่รู้กี่ชีวิตที่เป็นทหารผมว่าจะต้องแก้ผ้าหนีเมชุดทหารเหลือตัวล่อนจ้อนเดินออกมาวิ่งหนีทำปลอมตัวเป็นชาวบ้านแหละครับ เพราะฉะนั้น ประชาชนไม่มีแพ้ครับ เพราะเราเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างเราครับพี่น้องที่เคารพไม่ต้องกลัว พูดไม่ออกเลย พอทำท่าจะชนะเนี่ยพูดไม่ออก นี่ครับมีส่งข่าวมา ช่วยกันทุกรูปแบบครับขณะนี้มีพระสงฆ์จำนวนมากไปประท้วงที่ราบสิบเอ็ดเต็มไปหมดแล้วค่ะมีคนเขียนจดหมายมาบอกนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกันแล้วครับ เขาเกลียดสีแดงกันนักก็เอาสีเหลืองไปล้อมเลยเผื่อเขาจะเห็นใจ คนพวกนั้นชอบสีเหลือง แต่หารู้ไหมสีเหลืองเหล่านั้นข้างในแดงล้วนๆพระนี่นะครับพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ท่านไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรอกครับแต่ท่านจะเห็นว่าสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนไม่ถูกต้อง สิ่งไหนที่ทหารไม่ทำไม่ถูกต้องเขาก็ไปขอบิณฑบาตชีวิตพี่น้องประชาชนอย่างที่เขาเคยทำทำนั่นแหละไม่ว่าสีนั้นจะเป็นสีเหลืองหรือสีอะไรก็แล้วแต่นี่คือพระสงฆ์องค์เจ้าเพราะเขามีศีลแต่พวกทหารอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนพวกนี้มันขาดศีลนะฮะถึงจำเป็นจะต้องเอาเอาพระสงฆ์องค์เจ้าไปเทศไปบอกไปขอร้องไปบิณฑบาตมันถึงจะรู้สึกแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าจะรู้สึกหรือเปล่าแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าไปบอกไปเทศแล้วถ้ายังไม่รู้สึกมันก็เตรียมตัวลงนรกเถอะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พลตำรวจโทชัดกุลดีโลกนะครับมอบอาหารและเครื่องดื่มให้กับพี่น้องเสื้อแดง ท่านก็สองคนภรรยานะครับ มากันทุกวี่ทุกวันนะพยายามสอดแทรกเข้ามา นี่เอาข้าวปลาอาหารมาให้อีกแล้ว เครื่องดื่มก็เอามาให้พยายามสอดแทรกเข้ามาให้ทุกวี่ทุกวันก็ขอบคุณท่านนะครับสองคนภรรยานะครับ ช่วงนี้พี่น้องที่เคารพครับ เราก็ต้องได้พบกันทุกคืนถ้าท่านไม่ขึ้นมาเราก็หงอยเหงาไม่มีใครคอยเรียกหาพี่น้องครับจากนายแพทย์เหวงโตจิราการครับ
พี่น้องครับ พี่น้อง หัวใจสีแดงครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยครับ ก่อนอื่นนี้นะครับพอดี ผมเป็นห่วง พี่น้องเราท่านหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งท่านมี น่าจะเป็นโรคประจำตัวนะครับ คือท่านมีโรคลมชัก ประจำตัว ทีนี้ท่านมีอาการขึ้นมา ผมก็เลยต้องขออนุญาตที่จะ กราบเรียนประกาศก่อนนะครับว่า ใครเป็นญาติ ของนายอาทิตย์นะฮะ สมคุณานะครับ นายอาทิตย์สมคุณานะครับ ซึ่งท่านอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดหมู่เก้า อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี นายอาทิตย์สมคุณานะครับ ถ้าใครเป็นญาติเนี่ยก็ได้ช่วยไปติดต่อที่ห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับ ไหนๆพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ผมต้องขอบคุณนะฮะ วันนี้เนี่ย เป็นการแสดงออกว่า นปชแดงทั้งแผ่นดินของเราเนี่ย ไม่ใช่เป็นพวกก้าวร้าว ไม่ใช่เป็นพวกบ้าเลือดเหมือนที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันเป็นนะครับ วันนี้เราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ เราให้ความร่วมมือ กับโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับสภากาชาดไทย ตรงนี้แสดงความจริงใจของเรานะครับว่า นปชแดงทั้งแผ่นดินเรา ไม่มีนโยบายในการที่จะไปขัดขวาง หรือสร้างความลำบากให้กับการบริการทางการแพทย์ เราสนับสนุนด้วยซ้ำไปอันที่จริงเนี่ยพวกเรามีหน่วยแพทย์ต่างๆเนี่ยที่คอยให้บริการพวกเราอยู่สิบหน่วยนะครับปรบมือให้กำลังใจกับหน่วยแพทย์ทุกหน่วยนะครับ ผมเอง จำชื่อเขาไม่ครบ ดังนั้นจึงขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อ เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวหน่วยที่ผมเอ่ยชื่อเขาดีใจ แต่หน่วยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาจะเสียใจ ดังนั้นเราปรบมืออีกทีครับเราขอส่งกำลังใจและขอบคุณ ไปยังหน่วยแพทย์พยาบาลทุกหน่วย ที่ให้บริการเรามาโดยตลอดและจะให้บริการเราไปต่อต่อไปจนกว่าเราจะยุติการชุมนุมครับ นี่เป็นจิตใจอันประเสริฐมากนะครับของ ผู้อาสาสมัครทางการแพทย์ ที่ผมกราบเรียนนี้เพื่อต้องการที่จะ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทราบนะครับว่าเรามีโครงสร้าง ในการให้บริการทางการแพทย์ที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว แล้วก็มีอาสาสมัครที่จิตใจเขาเต็มเปี่ยมด้วย ความเสียสละนะครับ ไม่เห็นแก่เหนื่อยไม่เห็นแก่ยากแล้วก็คอยดูแล เพราะเขาเหนื่อยนะฮะเพราะว่าโดนแดดโดนฝนเหมือนกับเราอะ แล้วก็ต้องคอย ติดตามสถานการณ์ทางการเมืองเหมือนกับเราแต่เขามีภาระหน้าที่เพิ่มเติม ก็คือคอยดูแลสุขอนามัยสุขภาพของเรา เพราะฉะนั้นนี่น่าชมเชยมากหน่วยแพทย์ของเรา ตรงนี้เนี่ยกราบเรียนเพื่อให้พี่น้องในราชประสงค์ได้ทราบ ขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะกราบเรียนให้พี่น้องเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศทราบนะครับว่าการชุมนุมของเราเนี่ยเรามีโครงสร้างที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควร แต่แน่นอนครับโครงสร้างทางการแพทย์ของเราเนี่ย เราให้การบริการขั้นพื้นฐานนะครับเพราะเรามีข้อจำกัด นะครับก็มีแพทย์จำกัดนะฮะมีพยาบาลจำกัดแต่มีนะครับไม่ใช่ไม่มี แล้วก็การดูแลสุขอนามัยเนี่ยอยู่ภายใต้การให้คำแนะนำ หรือการคอยดูแลเอาใจใส่ของแพทย์ปริญญาแล้วก็พยาบาลปริญญาแล้วก็พยาบาลอาชีพนะครับเพราะฉะนั้น ต้องกราบเรียนนะครับว่ามาตรฐานในการดูแลทางสุขอนามัยและพยาบาลของเราได้มาตรฐานตามวิชาชีพแพทย์เต็มเปี่ยมครับ ที่เรียนอย่างนี้นี่นะเพื่อเป็นการเรียนให้ทราบเรามีอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเกินขีดความสามารถที่เราจะให้บริการได้เรามีความจำเป็นที่ต้องส่งต่อ